การที่จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านขายของเก่าเนี่ยหลายครั้งที่เป็นข่าวมาก็คือไอ้ตอนที่พยายามที่จะผ่าหรือจะแกะอุปกรณ์ข้างในแล้วมันเกิดระเบิดขึ้นมา
ครับ เออ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นคนงานชาวเมียนมา
อืม
เอาเครื่องเอาไฟเนี่ยมาเจีย
ครับ
เพื่อที่จะตัดแล้วมันรู้สึกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับแอร์ด้วย
เออ
แล้วมันมีสารที่ทำให้เกิดระเบิดขึ้นมา
ครับ
เหตุครั้งนี้ระเบิดจริงๆนะครับ และทำให้เสียชีวิตครับ
กูบอกมึงแล้ว มึงไปไหนแล้ว
อืม
คุณผู้ชมก็คือนี่เป็นจังหวะตอนที่กำลังทำงานอยู่
ครับ
แล้วมันคำว่าตุ้มเนี่ย
อืม
มันทำให้คนงานชาวเมียนมาร่างลอยเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยมันอัดเข้าเต็มตัวเนี่ย
อืม
ถึงขนาดที่แขนขาด
ครับ
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านรับซื้อของเก่าในซอยอ่อนนุช8ในเขตสวนหลวงเมื่อวานนี้คุณผู้ชม ถังบรรจุสารเคมี ที่มันระเบิดขึ้นมาเนี่ย หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ สภาพเนี่ยหลักฐานเนี่ยแบบนี้เลย
ครับเออ
ไอ้ถังสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
แล้วพอมันข้างในเนาะมีสารเคมี
ใช่มันอัดแก๊สเอาไว้นี่สภาพตอนที่ระเบิดแล้วเนี่ย
มันทำปฏิกิริยากับไฟ
อืม
ที่จุดอ่ะมันเป็นเครื่องเจียใช่ไหมใช้ไฟในการที่จะผ่าหรือว่าแยกมันออกมาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
แรงระเบิดทำให้คนงานชาวเมียนมาที่ชื่อว่าในซอ ลูกจ้างของทางร้านเสียชีวิตนะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยในคลิป เพื่อนคนงานด้วยกันกูบอกมึงแล้ว
ครับ ใช่เขาเตือนแล้วบอกแล้ว
คล้ายๆกับน่าจะเตือนแล้วให้ระมัดระวัง
อืม
อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะการระเบิดนะครับคุณผู้ชมคือเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยในคลิปเนี่ยบอกว่าก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยถามแล้วว่าจะตัดจริงๆหรอ
เออ
จะตัดจริงๆหรอมันอันตรายนะแต่ก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยตัดไปหลายใบแล้ว
ครับ
ในเมื่อยังยืนยันว่าจะตัดต่อก็เลยไม่ได้ท้วงอะไรเพิ่มครับ
ก็นั่นแหละมันก็เห็นมันตัดไปหลายใบแล้วไงคงแบบว่าคงชะล่าใจหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ก็นั่งสูบบุหรี่ตรงลังเบียร์นะแป๊บหนึ่งบั้มเลย
ครับ
เอ้า แค่นั้นนะพี่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว
ทุกที่ ทุกที่ตัดไหมทำไมเขาคิดถึงจะ
ทุกทีตัดครับแต่ว่าใช้ลูกหมู
แต่ครั้งนี้ไปใช้อะไร
แต่ทีนี้ไอ้คนที่ตัดกล้าตัดลูกหมูอ่ะมันหยุดไอ้นี่ไม่กล้าใช้ลูกหมูมันเคยโดนกระเด็นใส่มันคิดว่าแก๊สปลอดภัยกว่าผมเดานะเหมือนกับถังแบบทำอาหารหรืออะไรทำวิปครีมหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะที่แบบมันต้องใช้ลมดันวิปครีมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แบบเคยเห็นไหมวิปครีมที่มันทำเค้กนั่นแหละถังเล็กๆนะครับ
เป็นถังเล็กๆอะครับ
เนี่ยแต่ว่าตามข่าวไม่ได้ระบุนะฮะว่าไอ้ถังสีฟ้าถังนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และข้างในมันมีแก๊สอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนงานท่านนี้เนี่ยพยายามจะใช้วิธีการตัดก็คือปกติแล้วถ้าเป็นคนอื่นเขาจะใช้ลูกหมูตัด
ครับ คืออะไร ครับ
ในการตัดออกมา ซึ่งก็ตัดออกมาได้แต่คนนี้เองเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ว่าไอ้ตัวตัดอย่างที่คนอื่นเขาใช้เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วไปโดนแขนเขาบาดเจ็บเขาก็เลยใช้เป็นลักษณะของการใช้ไฟเชื่อมที่มันเป็นความแรงสูงนี่แหละ
อืม ครับ ครับ
ตัดออกไปแล้วพอมันแก๊สมันอัดอยู่ข้างในไปเจอกับไฟที่ใช้ในการตัดอีกมันก็เลยเกิดการระเบิดขึ้นมาแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างละเอียดอีกทีนึงนะฮะและก็เดี๋ยวจะมีการเชิญคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการพิจารณาว่าจะมีการดำเนินคดีกับใครหรือเปล่านะฮะ
อืม เนาะหลายครั้งที่เราต้องเตือนกันแบบนี้นะครับอุปกรณ์ที่บางทีไม่รู้หรอกว่าข้างในมีอะไรแล้วก็หลายครั้งก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ใช่ ครับ อืม
พยายามเปิดหรือว่างัดเองมันก็ระเบิดได้รวมไปถึงร้านรับซื้อของเก่าที่ใช้วิธีการแบบนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วย
ใช่ ครับ